ในนามของบริษัท Asian Oasis นะคะเป็น ส่วนหนึ่งของ การบริการนะคะร่วมกับ ชุมชน เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน มันไม่ใช่การง่ายเลยนะคะที่เราจะเข้าไปทำงานกับชุมชนเราต้องขออนุญาต มีการพูดคุยนะคะแล้วก็เราก็ได้ต้นคำตอบรับ จาก หมู่บ้านแล้วก็ชุมชนนะคะแล้วก็สร้างงานขึ้นมาให้กับชุมชนสร้างรายได้ให้กับชุมชนซึ่งจะได้นำเอาไป พัฒนาหมู่บ้าน
The rain falls hard on a humdrum town. This town has dragged you down.
การที่นักท่องเที่ยวได้เข้าไปสัมผัสกับชาวบ้านนะคะถ้าชาวบ้านไปเรียนรู้นะคะอย่างพี่น้องม้งก็จะเรียนรู้เรื่องการทำบาติกต่อจากนั้นเราก็จะพาไปเที่ยวที่บ้านหมอผีไปเรียนรู้วัฒนธรรมการรักษานะคะของของชุมชนที่นี่นะคะอันนี้ก็คือการทำงานร่วมกับชุมชนเนี่ยคือมันต้อง มีส่วนได้และส่วนเสียซึ่งนำมาซึ่งความ สำเร็จ พนักงานที่นี่เป็นพนักงานมาจากหมู่บ้านนะคะการทำงานของเราก็ได้คัดเลือกคัดสรรนะคะให้เขาได้ศึกษาให้เขาได้เรียนรู้มีการจัดอบรมมีการจัดไปดูงานนะคะแล้วก็ไปเรียนรู้กับพี่ๆลิซูลอด บ้านเรือนธรรมดาทรงไม้ไผ่แต่ข้างในเราบริการแบบโรงแรมมาตรฐานโรงแรมแขกที่มาเยี่ยม มาเยี่ยมมาชมหลันเจียลอจให้ได้รับความสบายมีความสุขมีความสบาย ให้มีความสุขทั้งผู้รับและให้และทั้งผู้บริการบริษัท Asian Oasis ได้อะไรไหมได้ความภูมิใจ นะคะได้ความภูมิใจได้ความสุขที่ได้แบ่งปัน ในนามของบริษัท เอเชียน โอเอซิส ลันเจียลอจ ลีซูลอจ ขอขอบคุณกรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ที่ได้ช่วยประชาสัมพันธ์และรับรองมาตรฐานการบริการ แนะนำนักท่องเที่ยวให้มาใช้บริการที่ลันเจียลอจ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบันทึกไว้ว่า ลันเจี๊ยะลอจได้รับการรับรองมาตรฐาน การจัดกิจกรรม Eco Lodge เพื่อการท่องเที่ยว ตามมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน